ลูกศรการจราจรนะครับเลนที่1นี่จะเขียนว่าเลี้ยวขวานะครับส่วนเลนที่2นี่จะเขียนว่าตรงไปกับเลี้ยวขวา นะครับบางครั้งก็เกิดความสับสนความเข้าใจผิดนะครับเช่นเลนที่1เนี่ยนะครับเวลาเขาติดไฟแดงเสร็จนะครับก็จะมีคันที่2คันที่3ต่อท้ายเลนที่1ไปอีก 3-4 คัน แต่บางทีเนี่ยครับเลนที่2เนี่ยว่างเลยนะครับแล้วบางทีรถยนต์อีกคันหนึ่งมาจอดที่เลนที่2บางทีคนเลนที่1ก็คิดในใจอ้าวเลนที่2ทำไมไม่ต่อคิวจริงๆเลนที่2เขาไม่ต้องต่อคิวนะครับเพราะว่าเขาก็มาถูกต้องเหมือนกันเพราะเลนที่2เนี่ยเขียนว่าตรงไปก็ได้เลี้ยวขวาก็ได้ นะครับอันนี้คือบางครั้งก็เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันระหว่างเลนที่1กับเลนที่2ตรงที่ว่านะครับสมมุติว่าเลนที่1เนี่ยนะครับคนต่อคิวอยู่ประมาณสัก 4-5 อันดับแล้วนะครับอาจจะเห็นรถอยู่ๆมีรถคันนึงเข้ามาเลนที่2จอดปุ๊บเลยนะครับรอตีไฟเลี้ยวขวาแหมเลนที่1ฉุนเลยนะครับว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะครับ ก็ต้องตอบว่าเลนที่2เขาก็ไม่ได้ผิดนะครับเพราะเขาเห็นว่าเลนที่1ต่อแถวคิวยาวนะครับแล้วบางทีก็คิดว่าทำไมเลนที่2ก็มีทำไมเขาไม่ไปกันบ้างนะครับอันนั้นก็คือเลนที่1บางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเลน2เนี่ยมาลักไก่นะครับจะมาเลี้ยวขวานะครับแล้วก็จะเกิดการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระฟัดกระเฟียดนะมาเบียดรถกระแทกรถกันเคยเจอเคยมีนะครับเพราะฉะนั้นความคิดของเลนที่1ก็ไม่ควรที่จะไปกระทำอย่างนั้นกับคนที่เขาอยู่เลนที่2ที่เขาจะเลี้ยวขวาเพราะเขาก็มาถูกต้องนะครับตามกฎของ จราจรนะครับ คราวนี้มันก็มีอีกกรณีหนึ่งนะครับเช่นเลนที่1นะครับ กับเลนที่2กระทบกันนะครับเลนที่2เนี่ยเขาจะเลี้ยวขวาอยู่แล้วนะครับแต่เลนที่1เนี่ยนะครับเขา จะตรงไปอันนี้เลนที่1ผิดเต็มเต็มผิดเต็มเต็มนะครับเพราะว่าเลนที่1เนี่ยเขาบังคับเลี้ยวขวาอยู่แล้วตามลูกศรนะครับ ในทางปฏิบัตินะครับส่วนตัวเวลาผมอยู่เลนที่2เนี่ยนะครับ ผมก็มัก จะต้องชะลอเพื่อจะดูท่าทีเลนที่1ก่อนนะครับก็หลายครั้งมากนะครับที่จะเจอเลนที่1ไปตรงแล้วก็เกิดการกระทบกระทั่งส่วนตัวผมเองนี้ไม่กระทบกระทั่งนะครับเพราะผมรู้ผมจะเก่งๆรอนิดนึงนะครับถ้าเลนที่1เขาออกตัวแล้วเข้าไปตรงผมก็ให้เขาตรงไปก่อนผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับแต่หลายครั้งที่เห็นแล้วก็เกิดการชนกันขึ้นมาคือเลนที่2เขาก็เลี้ยวแบบเพลินๆเลยนะเลี้ยวขวาส่วนเลนที่1เขาก็ตรงไปอย่างเพลินๆเลยก็ชนกันกลางสี่แยกพอดี ดังนั้นนะครับยังไงก็เคารพกฎการจราจรกันสักนิดนึงนะครับเลนที่2เขาก็ไม่ได้ทำผิดนะครับ ที่จะเลี้ยวขวานะครับเลนที่1ก็พยายามดูลูกศรบนท้องถนนด้วยอันนี้เป็นความคิดเห็นนะครับของส่วนตัวบก.แต่เดี๋ยวนี้นะครับเลนที่1เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าเลนผิดได้อีกนะครับบางทีครับบางที GPS ของเขาเนี่ยนะครับอาจจะขึ้นช้านะครับจริงๆเขาจะเลี้ยวขวานะครับแต่เขาอาจจะเปลี่ยนใจนะครับแล้วตรงไปนะครับเลนที่2ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับคนเราถ้อยทีถ้อยอาศัย นะครับด้วยกันได้บนท้องถนนเลนที่1มันก็มีวิธีนะคุณก็เปิดกระจกลดกระจกมานิดนึงยกมือขึ้นไปนิดนึง ผงกหน้านิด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 นะไม่เสียฟอร์มหรอกพวกนี้นะครับฟอร์มเอาไว้ที่บ้านไม่เสียเกียรติด้วยนะครับนิดนึงนิดนึง ตามมารยาทคนไทยก้มหัวนิดนึงเดี๋ยวนี้ก้มหัวในฟิล์มรถดำๆมันก็มองไม่เห็นนะครับอาจจะเปิดกระจกนิดนึงหรือไม่ท่านก็ชะลอไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนเลนที่2ท่านก็ไม่ต้องไปร้อนแรงนะครับบีบแตรด่าพ่อล่อแม่โอ้โหอะไรกันนักกันหนานะครับใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวหัวร้อนกับหัวร้อนเจอกันเดี๋ยวมันจะตายกาสี่แยกตรงนี้นะครับเดี๋ยวนี้ประเทศไทยนี่บีบแตรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะ